จากการลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการขุดลอกห้วยจระเข้ทางคอลัมน์หมายเลข 7 นอกจากจะไปเจอว่ามีถนนที่แตกชำรุดทั้งที่เพิ่งจะตรวจรับไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ยังพบว่ามีโครงการจะก่อสร้างโดมริมห้วยจระเข้อีกโครงการที่เกรงว่าจะไม่คุ้มค่าเงินครับ
เป็นสภาพพื้นที่ริมห้วยจระเข้ที่กำลังจะมีโครงการก่อสร้างโดมอเนกประสงค์ขนาดกว้าง 20 เมตร ยาว 40 เมตร ซึ่งน่าจะใช้เป็นอาคารสนามกีฬาเป็นหลักในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลศาลาแดง ด้วยงบประมาณ 3,379,000 บาท ที่เทศบาลตำบลศาลาแดง เพิ่งประกาศผู้ชนะการเสนอราคา เมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2564 ที่ผ่านมา พอพื้นที่ดังกล่าวล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาและอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้าแรงสูง สร้างความสงสัยให้กับชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งผู้นำชุมชนเองก็ไม่สามารถตอบคำถามให้กับชาวบ้านได้
ผมก็ไม่ทราบว่าเขาจะทำเพื่ออะไร เพราะบ้านมันก็ไม่มีข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่มีบ้านไม่มีช่อง เขาอาจจะเขาอ้างว่าเขาเคยพูดนะครับว่าอ้างจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว คือสถานที่ออกกำลังกาย แต่ผมเกรงว่า พวกจรจัด จะเป็นผลดีกับพวกจรจัดเพราะทุกวันนี้ผมก็ต้องคอยมาไล่อยู่ ศาลาเล็กๆเนี่ย ผมกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นมันปัญหามันจะเกิดทีหลังบ้านเรือนไม่มี เป็นพื้นที่ทางการเกษตร ก็ส่วนมากก็จะปลูกข้าวกัน ก็จะมีรถข้าวเนี่ยรถรองข้าวรถเกี่ยวข้าวอะไรลงแล้วก็เกษตรกรวิ่งเข้าออกกัน
แล้วโดมตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้กับ ไฟฟ้าแรงสูงขนาดนี้
ก็นั่นแหละผมก็ยังว่า มาสร้างอย่างนี้อันตราย แต่ว่าเราก็พูดอะไรไม่ได้เนาะ เขาจะสร้าง เพราะผมไม่เคยเห็นโครงการเขา ยังแถวนี้มันก็ไม่ได้อยู่ดีใต้สายไฟ มันคืออยู่ในบริเวณหมดอ่ะ อันตราย บ้านเขายังไม่อยากปลูกกันเลย
กรณีนี้อดีตผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินมีความเห็นว่าการก่อสร้างดังกล่าวอาจจะมีอันตราย รวมทั้งการที่ไปก่อสร้างไว้ในพื้นที่ทางการเกษตรที่ห่างไกลชุมชน อาจจะเป็นการใช้งบประมาณแผ่นดินไปอย่างไม่คุ้มค่า
คือโดยหลักการแล้วถ้าอยู่ใต้แนวเขตไฟฟ้าแรงสูงซึ่งทางราชการการไฟฟ้า ฝ่ายผลิตก็ดีหรือ ฝ่ายส่วนภูมิภาคก็ดี ได้กำหนดเอาไว้เป็นแนวเขตนะครับซึ่งถือว่าเป็นเขตที่อันตรายในการปลูกสิ่งปลูกสร้างโดยหลักทั่วไปจะไม่มีการอนุญาตให้มีการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างถ้าจะมีการก่อสร้างก็ต้องมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องเพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่ออันตรายทั้งกับคนที่จะใช้ประโยชน์หรือแม้กระทั่งทรัพย์สินทางราชการด้วยนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับ
แล้วการที่ไปสร้างโดมไว้กลางทุ่งนาที่ไม่มี
ครับอันนี้ก็น่าจะดูแล้วเนี่ยไม่ได้สมประโยชน์ไม่ได้คำนึงถึงความคุ้มค่า
หลังจากนี้จะต้องดูว่าโครงการดังกล่าวจะยังดำเนินการต่อไปหรือไม่ รวมทั้งหน่วยงานตรวจสอบโดยเฉพาะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินจะเข้าไปตรวจสอบถึงความคุ้มค่าของโครงการดังกล่าวหรือไม่ และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะดำเนินการอย่างไร หากมีความคืบหน้าคอลัมน์หมายเลข 7 จะนำมาเสนอต่อไป ชายชาญศรีสุนทรและชานนท์แสนสวยถ่ายภาพคอลัมน์หมายเลข 7 สวัสดีครับ